ปัญหาหลักส่วนใหญ่ของพี่น้องนะครับที่ขายสินค้าบน Amazon นะครับแล้วก็ที่เพื่อนๆแล้วพี่น้องถามมากันเยอะก็คืออาจารย์นะครับ อยากจะส่งสินค้าเข้าคลัง FBA Amazon เนี่ยแต่ว่าติดปัญหานะครับว่าสินค้าของพี่เนี่ยมันใหญ่เกินไปน้ำหนักมันมากเกินไปนะครับส่งไปแล้วก็จะติดปัญหาเรื่องของค่าธรรมเนียมในการวางสินค้าบน Amazon มากๆเลยเพราะว่าสินค้าที่เรากำลังจะส่งไปเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า Amazon นะครับเขาคิดค่าธรรมเนียมการวางสินค้าเนี่ยบน โกดังของเขาเนี่ยนะครับตาม Dimension คือกว้างยาวสูงของสินค้าและก็น้ำหนักของสินค้านั่นเองนะครับยิ่งเราสินค้าเราใหญ่มากน้ำหนักมากนะครับค่าธรรมเนียมในการวางก็ยิ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเราจะหาสินค้าแบบไหนที่มันมีน้ำหนักเบาแล้วก็แบนบางนะครับที่เราส่งเข้าไปแล้วเนี่ย นะครับจะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายเรื่องของลดค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมการวางสินค้าลงนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีกลุ่มสินค้านะครับที่ มีความแบนบางเบานะครับแล้วก็ขายดีบน Amazon ด้วยนะครับจะเป็นสินค้าตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขอ อุบไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวสินค้านะครับผมอยากจะฝากคอร์สเรียน Amazon สักเล็กน้อยนะครับทุกคนเป็นคอร์สเรียน Amazon ออนไลน์ Private นะครับเรียนสดตัวต่อตัวนะครับผ่านโปรแกรม Zoom สอนตั้งแต่สมัคร Account นะครับจน Advanced เลยนะครับดูแลตั้งแต่เรื่องของการลงขายสินค้านะครับการหาสินค้ามาขายนะครับมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสินค้าหรือไม่รู้จะขายอะไรนะครับผมมี มากกว่า100ไอเดียนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆหาสินค้ามาขายนะครับแล้วก็นะครับนอกจากแนะนำไอเดียหาสินค้ามาขายแล้วเนี่ยยังสอนวิธีการวิเคราะห์สินค้านะครับด้วยโปรแกรม Jungle Scout และโปรแกรม Jungle Scout เนี่ยผมให้เพื่อนๆนะครับใช้ฟรี 3 เดือนนะครับสอนอะไรอีกนะครับสอนวิธีการจัดส่งสินค้าเข้าคลัง FBA เนาะสอนการทำการตลาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำคูปองแล้วก็การยิงโฆษณาบน Amazon นะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ5 ปีนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะได้รับความรู้ทั้งหมดนะครับในคอร์สเรียน Amazon Online Private นะครับสอนสดผ่านโปรแกรม Zoom นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสินค้าไหนนะครับที่ ทำเงินให้เรานะครับ และสินค้าที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับก็คือกลุ่มสินค้ากำไลหินนั่นเองนะครับซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็มีแหล่งมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือเนาะนะครับที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนะครับหรือถ้าใครอยู่กรุงเทพก็แถวแถวสำเพ็งมีแน่นอนนะครับสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่หาง่ายน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ขายทำกำไรค่อนข้างดีบน Amazon นั่นเองนะครับมันทำกำไรได้ดีมากแค่ไหนเดี๋ยวผมใช้โปรแกรม Jungle Scout นะครับวิเคราะห์ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งรายการนะครับเป็นรายการแรกเลยนะครับก็เป็น กำไล หินนะครับเนาะ เขาขายอยู่ที่ราคา 19.50 US ดอลลาร์นะครับ ทั้งเดือนเนี่ยขายไป 405 ชิ้นนะครับนะแล้วก็ขายต่อวันนะครับ 12 ชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเงินเนี่ยอยู่ที่ 7,898 เหรียญนะครับ โอ้โห เรียกว่าถ้าเกิดเราเอามาคูณนะครับ อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์ตอนนี้ 1 ดอลลาร์เท่ากับบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 37 บาทนะครับ ก็ลองเอา 7,898 คูณเข้าไปนะครับว่ามันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นราคารวมต้นทุนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่ากำไรแท้จริงของ สินค้าตัวนี้ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงช่องเน็ตนะ สำหรับสินค้ารายการนี้ได้กำไรอยู่ที่ 12 เหรียญนะครับ 12 เหรียญเนี้ยนะครับเขาโดนหักอะไรไปบ้าง เพราะว่าเขาตั้ง 19.50 นะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ตรง 12.68 นะฮะ เราคลิกเข้ามานะครับ จะมีรายการบอกนะครับว่า ทางร้านเนี่ยหรือผู้ขายเนี่ยโดน Amazon หักค่าธรรมเนียมอะไรบ้างนะครับ ก็ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เป็นค่าธรรมเนียม FBA Fulfillment นะครับฟรีก็คืออยู่ที่ 2.92 เห็นไหมครับว่าถ้าสินค้าเราน้ำหนักเบาเนี่ยนะครับต้นทุนเรื่องของค่าวางโกดังก็จะถูกลง มีความกว้างยาวสูงเนี่ยมากขึ้นนะครับ ราคา ค่าวางตรงนี้ก็จะแพงขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ referral fee ก็คือค่าธรรมเนียมการขายนั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายเองหรือฝาก โกดัง Amazon ในรูปแบบ FBA เนี่ย ถ้าขายได้นะครับ Amazon ก็จะคิดเราอยู่ที่ประมาณสัก 15% นะครับนะของราคาขายสินค้าทั้งหมดนะครับ หลักก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณนี้นะครับ รวมแล้วก็ 6.82 เห็นไหมครับว่านี่คือค่าธรรมเนียมของ การส่งสินค้าเข้าไปขายในรูปแบบ FBA นั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องคำนวณให้ดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์ของโปรแกรม Jungle Scout นะครับ ก็จริงๆแล้วผู้ขายอาจจะได้อยู่ประมาณสัก 12.68 นั่นเอง ในราคาที่ตั้ง 19.58 นะครับ นี่คือการวิเคราะห์สินค้าในรูปแบบ FBA นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีกำไรมากขึ้น เพราะว่าการส่งสินค้าไปเข้าคลัง FBA Amazon เนี่ยเราไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องตอบแชทลูกค้าเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรับเงินเองนะครับ เพราะ Amazon จะเป็นคนตอบลูกค้าแทนเรานะครับ ส่งของแทนเรา รับเงินแทนเรานะครับพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชี Payoneer นะครับ แล้วก็เราไปสามารถไปถอน เงินจากบัญชี Payoneer เข้าธนาคารเอามาใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือการวิเคราะห์สินค้า ที่เพื่อนๆถามมานะครับ ว่าโอมเป็นปัญหามากๆเลยที่ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายที่มันมีความเบาบาง แล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ หวังว่าตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับว่าสินค้าก็ไม่ได้หายากนะครับ อยู่ใกล้ตัวใกล้มือเพื่อนๆด้วยนะครับ มันเหมือน เส้นผมบังภูเขาเลยใช่ไหมครับทุกคนนะถ้าเรามีไอเดียเราก็จะทำเงินบน Amazon ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีไอเดีย ผมมีสินค้าแบบนี้นะครับที่มีน้ำหนักไม่มากนะครับ100 กว่าไอเดีย นะครับ เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาพูดคุยได้ที่ Line @krusakda นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ทำอยู่ก็นำ ลองหาสินค้าแบบนี้ไปขายได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ทักเข้ามาเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีครับ